โมเม ธนัชชา เปิดใจทั้งน้ำตาสูญเสียคุณยายก่อนแข่งแต่สู้สุดใจจนเป็นผู้ทำคะแนนสูงสุดให้กับทีม น้ำตาแห่งชัยชนะ โมเม ธนัชชาสูญเสียคุณยายก่อนแข่งแต่สู้สุดใจเพื่อชาติและคนที่รักจนกลายเป็นผู้ทำคะแนนสูงสุดของทีม วันที่ ยี่สิบ เมษายน หกสิบแปด หลังจบการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงรายการออลสตาร์ซูเปอร์แมตช์ที่ประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งเป็นการพบกันระหว่างทีมรวมดาราวีลีกของเกาหลีใต้กับทีมไทยแลนด์เนชั่นแนลทีมออลสตาร์ทีมนักตบสาวไทยสามารถสร้างความประทับใจและความภูมิใจให้กับแฟนกีฬาทั่วประเทศด้วยการเอาชนะเกาหลีใต้ได้ทั้งสองนัดด้วยสกอร์ สามถึงหนึ่ง เซตเท่ากันทั้งจากชุดดาวรุ่งและชุดออลสตาร์โมเม ธนัชชาสุขสดกัปตันคนเก่งของทีมเปิดใจทั้งน้ำตาหลังจบการแข่งขันว่าเธอเพิ่งสูญเสียคุณยายอันเป็นที่รักก่อนหน้าการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นแต่เลือกที่จะไม่บอกใครในทีมเพราะไม่อยากให้ทุกคนต้องกังวลหรือเสียสมาธิกับเกมมีเพียงเพื่อนร่วมห้องอย่างเตย หัตถยาบำรุงสุขเท่านั้นที่รู้หนูอยากให้ทุกคนโฟกัสกับเกมให้เต็มที่หนูก็ขอทุ่มเทเพื่อยายอยากให้ยายรับรู้ว่าหนูทำดีที่สุดแล้วในสนามนี้และดูเหมือนว่าพลังใจจากความรักและความคิดถึงจะผลักดันโมเมอย่างเต็มที่เธอไม่เพียงพาทีมไทยคว้าชัยชนะเหนือทีมออลสตาร์เกาหลีใต้แต่ยังเป็นผู้ทำคะแนนสูงสุดให้กับทีมด้วยผลงานอันน่าประทับใจ ยี่สิบสาม คะแนนและมีอัตราการโจมตีสำเร็จถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โมเมยังกล่าวชื่นชมรุ่นน้องในทีมที่ตั้งใจฝึกซ้อมและเล่นกันอย่างเต็มความสามารถจนสามารถทำให้ทีมชาติไทยสร้างประวัติศาสตร์แห่งรอยยิ้มบนแผ่นดินเกาหลีใต้ได้สำเร็จทีมงานไทยรัฐ Sport ขอร่วมแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับการสูญเสียคุณยายของโมเม ธนัชชาและขอชื่นชมในหัวใจที่แข็งแกร่งสมกับเป็นแบบอย่างที่แท้จริงของนักกีฬาทีมชาติไทย